อินโดนีเซียสั่งห้ามขายมือถือ Pixel ในประเทศ ตามรอย iPhone สิบหก แม้ Google ไม่ได้เปิดสโตร์อย่างเป็นทางการ กระทรวงอุตสาหกรรมอินโดนีเซียนะครับออกคำสั่งห้ามขายมือถือ Pixel ในประเทศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยมีเหตุผลว่า Google เนี่ยได้ลงทุนที่อินโดนีเซียไม่ครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการขาย จึงไม่ผ่านเงื่อนไขการค้า ซึ่งเป็นเหตุผลเดียวกับ iPhone สิบหก ของ Apple โดนแบนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ข้อแตกต่างระหว่าง สอง กรณีนี้นะครับมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ Apple เนี่ยมีการตลาดที่อินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ Google ไม่มี แต่ปัจจุบันนี้มือถือ Pixel หลุดเข้ามาขายในประเทศประมาณ สองหมื่นสองพัน เครื่อง จากบรรดาพ่อค้าและร้านหิ้วต่างๆครับ และอย่างถัดมาคือ Apple เนี่ยถูกสั่งแบนโดยเฉพาะ iPhone สิบหก ส่วน Google เนี่ยระบุกว้างๆนะว่า Pixel โดยไม่เจาะจงว่ารุ่นใดรุ่นหนึ่ง ดังนั้นอาจควบคุม Pixel ทุกรุ่นทั้งเก่าและใหม่ ทางร้านหิ้วรัฐบาลขู่ว่าหากยังฝ่าฝืน Pixel ต่อ ก็จะถือว่าผิดตามกฎหมาย หนักที่สุดก็คือสั่งล็อก ไอ เอ็ม อี ไอ ให้มือถือใช้งานไม่ได้เลย ส่วนฝั่งผู้ใช้งานอาจมีผ่านปนให้สามารถนำ Pixel มาใช้งานในประเทศได้ หากเครื่องนั้นเป็นเครื่องที่ซื้อจากต่างประเทศ แต่ก็ต้องมีการสำแดงพร้อมชำระค่าธรรมเนียมให้ถูกต้องตามขั้นตอน ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับขยายความคร่าวๆว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงมากเลยทีเดียวครับ